ตะเว็นตกสนฟ้าได้เวลากลับจากท่ง นกกาคืนต่าวโค้งคอนเค้าเก่าเดิม แสงไฟในบ้านเริ่มแจ้งสว่างคนคืนกลับ เตรียมสำรับกับครัวใส่แลงกินกันพร้อม หอมเด้หอมกับข้าวจากในครัวเฮือนอีแม่ เสียงแว่แว่ดังเอิ้นคนจาเว้าฮ้องใส่กันพี่น้องเอ้ย ชีวิตแบบพื้นบ้านฮีตเก่าเค้าวิถี สายสัมพันธ์เฮามีบ่ห่างกันคือเมืองกว้าง เห็นนำทางจาเว้าทักทายเอิ้นถามข่าว เป็นดั่งป้าอาอาวแพงคือญาติพี่น้องซุมซ้องพ่อเดียวกันตั่วเพิ่นว่า
ครับผมเพิ่นว่าคันทุกข์อยากทุกข์ใจให้เป็นนายคนอยากสารวนให้มีเมียน้อยคันอยากให้เขาปล่อยเขาแซงให้ไปขี่ใส่หนทางเด้อพี่น้องเด้อเอาสวัสดีพ่อแม่พี่น้องเกษตรกรผู้เบิ่งช่องพ่อเลี้ยงภูเม็งอยู่คือเก่าเหมือนเดิมเช่นเคยครับมื้อนี้พ่อเลี้ยงภูเม็งอยู่อำเภอหนองพอกพี่น้องครับผมจังหวัดร้อยเกินมื้อนี้อยู่กับนายห้อยนางห้อยสวยพี่น้องนางห้อยสาวสวยนี่แหละเอาไปพ้อกับเจ้าของควายครับผมเอาสวัสดีน้องบีครับผม
สวัสดีจ้า
โอ้ยควายกับคนมันคือคักคือแหน่แต่ละเนาะนี่เอาผู้ใดสีงามก็กันให้พี่น้องพิจารณาเอาเด้อพี่น้องเด้อเอามื้อนี้น้องบีมีจักรายการครับเนี่ย
มื้อนี้มีอยู่4รายการจ้า
มีอยู่4รายการแข็งๆเลยเนาะ
ค่ะ ค่ะ
เอาครับผมสิถามรายการแรกเอาครับผมขอรายละเอียดควายตัวนี้นะครับผม
ตัวนี้เป็นแม่สาวท้องแรกจ้า
แม่สาวท้องแรก
จ้า
ครับผมเราสูงหลายปานใดน้องบีเนี่ย
สูง137ค่ะ
สูง137โอ้ยสูงเกือบพอซ้ำพอเลี้ยงบนต้นเนี่ย
ค่ะ
<laughs> ครับผมบัดที่นี่สาวท้องแรกสูง137เราเป็นลูกผู้ใดก่อน
เพิ่นเป็นลูกเบิ่มพันล้านเด้จ้า
อ๋อลูกเบิ่มพันล้านพี่น้องป๊าดเมื่อเนื้อหนังดีแห้งแต่สถานะเป็นจังไดสถานะนี่
ค่ะ ท้อง9 เดือนค่ะ
ท้อง9 เดือนเอามันสิออกลูกเหรอตัวสันกันว่าจังสัน
จ้า ใกล้แล้วจ้า
ท้องกับอันนี้ติครับ
ค่ะ
เจ้ามหานครพี่น้องครับผม
แม่นจ้า
ครับท้องได้9 เดือนเอกสารครบเด้อพี่น้องเด้อผู้ใดซื้อขายก็จัง โทรมาคุยกัน บัดที่นี่สิถามน้องบีว่าราคาน้องบีเปิดไว้หลายปานใดครับนี่
น้องบีเปิดไว้47,000 บาทจ้า
เอาราคาไหมพี่น้องคือจังเฮ็ดใส่กันแต่บัดนี้ <laughs> ราคา 47,000 อ๋อขอช่องทางการติดต่อนะครับ
ค่ะ 098
ครับผม
ค่ะ226
ครับ
1413ค่ะ
ครับผมอันนี้เป็นเบอร์ที่สามารถติดต่อได้ตลอดเวลาบ่ได้รับแต่ยามนอนหลับเนาะ
ค่ะ จ้า จ้า
เอาเป็นว่าพี่น้องครับผมราคานี่เนาะเรานอนหลับๆก่อนโทรมาปลุกเอาซื้อแต่อยู่ในมุ้งหมดเด้อพี่น้องเด้อราคาเป็นตาซื้อเป็นตาขายเป็นตาไปหามาแวะเอาพอเลี้ยงผู้เม่งสิบัดที่นี่ได้รายละเอียดแล้วสิพาพี่น้องเข้ามาเบิ่งรายละเอียดของควายแม่นี่ครับพี่น้องครับผมหนึ่งคือควายตัวนี้เราเป็นควายสาวพี่น้องความสูง 137เด้อพี่น้องเด้อครับผมรับประกันไว้136ท้องแรกนะครับผมเป็นควายสาวท้องแรกนะครับท้องกับเจ้ามหานครบัดที่นี่ให้พี่น้องเบิ่งด้านท้ายแล้วดูพี่น้องโอ้ยครับผมท้ายแม่คือคักคือแน่แต่พี่น้องครับผมท้ายใหญ่ไหล่กว้างนะครับผมควายตัวนี้ท้ายงามอีหลีพี่น้องป้นมึงกึ่งว่าแม่นเหรียญสลึงเลยพี่น้องครับผมหมูเด้งกับบ่ปานท้ายเล่าเนี่ยเงาหางใหญ่ไหล่หนากว้างควายตัวนี้ได้พี่น้องเบิ่งปลายหางพุ่นน่ะเกือบฮอดขี้ดินเล็บก็งามงามพี่น้องเล็บน้อยจิกดีขนาดเด้เล็บกลมอุ้มลุ่มอยู่พี่น้องโอ้ยคักขนาดพี่น้องครับผม อันที่ดังๆนี่อันบ่แม่นนั่นเด้อพี่น้องเด้อ ลาวนอนเจียกขี้ตมมา ลาวเหยียบขี้ตม บ่ทันได้ล้างปานใดดอกครับผม ก็เอาเบิ่งความงามความหนาพี่น้องครับผม ควายตัวนี้จุดเด่นๆ คือสันหลังปลาบู่ แล้วก็ความหนา มีขวัญคูบหน้าพี่น้องครับผม ขวัญนี่เขาบอกว่าขวัญที่เป็นมงคล มีขวัญคูบหน้า ขวัญหาบเงินหาบทองลาวเด่น แล้วก็บรรทัดหลังลาวพี่น้องครับผม หลังแตกแล้ว เป็นควายสาวท้องแรกครับผม พี่น้องซื้อไปในราคา
7,000 บาทค่ะ
47,000 บาทแม่พี่น้อง โอ้ แต่สะออนราคาพี่น้องครับผม บักแค่นี้ติบามาเห็นแล้วบ่ซื้อกลับบ้านเมียสิจ่มพุ้นล่ะพี่น้อง ราคานี่เนาะ เอาเบิ่งลำคิงแล้วมาเบิ่งด้านหน้าลาวกันนะ ควายตัวนี้พ่อเลี้ยงภูเม็งเห็นหน้าลาวทีแรกรู้สึกชะตาคักคักพี่น้อง บ่เป็นหยังดอก ลาวงาม <laughs> พ่อเลี้ยงมักของงามๆแหมพี่น้องครับผม พี่น้องมักคือพ่อเลี้ยงบ่ เอาครับผม สิให้เบิ่งด้านหน้า เอาก้มหน้าลงจักหน่อยแหน่ ก้มหน้าควายเด้ บ่แม่นหน้าคน <laughs> เอาครับผม เขาเป็นเขาตกคันซ้อนใหญ่พี่น้องครับผม เขา โอ้ย สวยมากเลย หัวโหนกดี เงาหูก็งามพี่น้อง ใบหูงามขนาดเลย อัตลักษณ์ถือว่าชัดเจน มีขวัญสองทางพร้อมเด้อพี่น้องเด้อ บัดที่นี่จุดเด่นๆ อีกตัวหนึ่งที่พี่น้องเห็นแล้วพี่น้องหนีบ่ออกคืออ่องคอ คืออัตลักษณ์พี่น้องครับผม โอ้ ลาวมีเป็นถือว่าอัตลักษณ์ลาวนี่ชัดเจนมากเลยพี่น้อง เป็นควายสามอ่องแล้วกกขาขาวเด้พี่น้อง โอ้ย คันเป็นหมอลำนี่คักขนาดเด้เนาะ <laughs> ครับผม โอ้ งามคักขนาดพี่น้อง ควายตัวนี้อยากให้พี่น้องมาเห็นโตแท้ๆ เลยเนาะ คันเบิ่งในโทรศัพท์ เบิ่งในยูทูบบ่ชัดเจนพี่น้องครับผม ให้พี่น้องมาเบิ่งตัวจริงอยู่บ้าน
โนนปลาเข็งจ้า
บ้านโนนปลาเข็งครับผม
ค่ะ
อำเภอหนองพอกครับผม จังหวัดร้อยเอ็ดเฮานี่ล่ะพี่น้องครับผม ควายตัวนี้น่าซื้อน่าขายมากพี่น้อง หนึ่งคือความหนา ความใหญ่ ความอ่าง แล้วก็ท้อง รับประกันท้องเนาะน้องบีเนาะ
ค่ะ รับประกัน
ครับผม รับประกันท้อง รับประกันตำหนิเด้อพี่น้องเด้อ จ้ะ ควายตัวนี้เบิ่งหน้าสวยสวยพี่น้องครับผม บ่แม่นพ่อเลี้ยงภูเม็งย่องขายพี่น้อง มาเห็นของดีก็อยากให้พี่น้องได้นำกันนี่ล่ะพี่น้องครับผม เอาเป็นว่าผู้ใดโทรก่อนได้ก่อนเด้อพี่น้องเด้อ พ่อเลี้ยงภูเม็งสิลงคลิปตอนตี 5 นะครับผม บัดที่นี่ให้พี่น้องตื่นตอนตี 4 เด้อมาถ่าเอา เพราะว่ามันสิบ่ทันเขา บ่แม่นหยังดอกครับผม คอเบิ่งคอลาวดูบัดนี้ โอ้ย ครับผม คอมาหนาแฮงแท้น้องบี ส่ำสี่เหลี่ยมผืนผ้าเลยเด้ควายตัวนี้เนาะ ย่างไปตุกซุกตุกซุกไปพี่น้อง อุ้ย เบิ่งบ่จืดควายตัวนี้ครับผม อยากให้พี่น้องมาเอาไปพัฒนาต่อเด้อพี่น้องเด้อ นี่ล่ะเขาเจ้าว่าคาดสิได้บินมาคือนกเจ้า คาดสิบ่ได้บินเจ้ยจังอีกาพี่น้อง อันใดสิเป็นของเฮามันก็สิเป็นของเฮาคือเก่าล่ะเด้อพี่น้องเด้อครับผม ก็ฝากไว้ควายตัวใหญ่ๆ จังซี่ครับผม ความงามได้หมด ความยาวก็ได้พี่น้องครับผม เล่าปลาคอ คอปลาเข็งพี่น้องครับผม ควายเป็นควายท้องหนูพร้อมพี่น้อง ท้องขาว ควายแบบนี้สิส่งลูกดี หัวนมยาว หัวนมหนูซิ่ง ส่งลูกปีละโต ถ้าควายแบบนี้ก็ฝากพี่น้องไว้ ผู้ใดเบิ่งช่องพ่อเลี้ยงภูเม็งอยู่ อยากได้ของดีให้ฟ้าวโทรมาเด้อพี่น้องเด้อครับผม เบอร์โทรศัพท์ตามที่ให้ไป
จ้ะ
ซื้อมื้อนี้ส่งฟรีฮอดใต้ล่างเล้า
ค่ะ
เนาะ เบอร์ที่หมู่เจ้าสามารถติดต่อได้ เดี๋ยวพ่อเลี้ยงภูเม็งขึ้นให้เลย ส่งฟรี 200 กิโลว่าติ
ค่ะ
โอ้ย มันคือคักคือแน่ครับผม นางห้อยใหญ่ใจสปอร์ตพี่น้องครับผม บ่มีผู้ใดกล้าเฮ็ดคือลาวเด้ผู้หญิงครับผม ลาวใจใหญ่คือหยังนี่เด้ อย่ามาต่อรองลาวหลายเด้อพี่น้องเด้อ ลาวว่า ต่อหน่อยได้หน่อย ต่อหลายได้หลายคือเก่าล่ะครับผม บอกกันไปแน่แยกกันไปนำ สิได้ม่วน ผู้ใดเบิ่งช่องพ่อเลี้ยงภูเม็ง บ่ต้องซีเรียสพี่น้องครับผม ได้หัวล้อต่ออายุ แล้วได้ควายงามพร้อม รับประกันตำหนิทุกรายการพร้อมเนาะครับเนาะ โอ้ย ก็ฝากพี่น้องไว้เด้อพี่น้องเด้อ เพิ่นว่าเงินคำแก้วคือเขางัวป่า ถามดีก็ได้ ถามฮ้ายก็ไล่ส้นนี่แหละครับผม ควายตัวนี้ฝากพี่น้องไว้ เสื้อสายชัดเจนนะครับ ความสูงก็ชัดเจน บรรทัดหลังก็ได้ แข้งขาเล็บน้อย เล็บจิกดีขนาด เล็บกะลาตางาม อ่องคอก็งาม เป็นควายสามอ่องพร้อมพี่น้อง โอ้ย คักเนาะ หม่องที่ไอ้จุดเด่นๆ ลาวอัตลักษณ์ลาวนี่แหละมันแปลกหมู่พี่น้องครับผม มีเทิงขา มีเทิงท้อง มีเทิงหน้า มีเทิงตา ถือว่าชัดเจนมากเลยเนาะ น้องบีเนาะ โอ้ย พี่น้องครับผม โดนๆ จังมีแบบนี้เด้อพี่น้องเด้อ เอาเป็นว่าพ่อเลี้ยงภูเม็งก็ฝากพี่น้องไว้โลดครับผม ห้ามพลาดเด็ดขาดเลยครับผม ให้โทรมาต่อรอง เบิ่งหน้าลาวดูพุ้นน่ะ อุ้ย ครับผม คักขนาดพี่น้องครับผม ระหว่างคนกับควายพี่น้องเบิ่งดูครับผม สูสีกันขนาดเด้เนาะครับผม สูสีออกแดงเด้อพี่น้องครับผม เอาก็ฝากพี่น้องไว้ครับผม เดี๋ยวไปเบิ่งชุดต่อไปครับผม เอาครับผม มาเบิ่งรายการที่ 2 พี่น้อง มาเบิ่งควายขาโถกพี่น้องครับผม ป๊าด ควายตัวนี้มาขายาวคักแท้น้องบี จ้ะ แล้วสูงหลายปานใดครับ รายละเอียดนี่
สูง 141 ค่ะ
สูง 141
จ้ะ เป็นสาวฟันน้ำนมค่ะ
โอ้ ควายสาวฟันน้ำนม ลาวเป็นลูกผู้ใดก่อนนี่
เป็นลูกสาวทองเอกจ้า
ลูกสาวทองเอก จ้ะ ครับผม ฟันน้ำนมนี่อายุได้จักเดือนเนี่ย ฟันน้ำนมนี่
อายุได้ 1 ปี 10 เดือนค่ะ
ปีกับอีก 10 เดือน
จ้ะ
โอ้ ควายสาวอีหลีล่ะพี่น้องครับผมเนาะ ปีกับอีก 10 เดือน เอกสารมีเด้อพี่น้องเด้อ พ่อเลี้ยงภูเม็งทำท่าจกหาซื่อๆ ดอกครับผม มีเอกสารยืนยันชัดเจนนะครับผม ความสูงสูง 141 จุดเด่นๆ ของควายตัวนี้คือสีดอกเหล้าขาวออกงาม
ค่ะ
แล้วก็มีขวัญคูบหน้า ขวัญหาบเงินหาบทอง ขวัญตกส่วง ขวัญยุงเข้าแตก ตัวนี้คือเด่น ถามราคาบาดเหนียว สูงๆ จังสี่ สาวๆ จังสี่ เปิดไว้หลายปานใดเนาะน้องบีเนี่ย
เปิดไว้ 57,000 บาทจ้ะ
57,000
ค่ะ
โอ้ย พี่น้องครับผม ก็ฝากพี่น้องไว้ ผู้ใดเป็นโรคหัวใจอย่าฟังราคาผู้เดียวเด้อพี่น้องเด้อ เอิ้นหมู่มาฟังนำ ราคาน่าตกใจมากเลยพี่น้องครับผม ป๊าด ควายน้อยสูงปานนี้ ลาวขายถืกขนาดเลยพี่น้อง ลดแลกแจกแถมต้นนี่ 57,000 บาทติ
ค่ะ 57,000 บาท
57,000 พี่น้องครับผม กับความสูงสูง 141 หน้าสวยหน้างาม ดอกเขาใหญ่ไหล่หน้ากว้าง ควายตัวนี้ได้อนาคตไปไกลเลยเด้อเนาะ ครับผม เบิ่งช่วงหน้าเด้อพี่น้องเด้อ เบิ่งท่ายืนเนาะ ยาวไปฮอดเอิกบักพร้าวพี่น้อง ไล่ลงไปเลย ให้พี่น้องเบิ่งว่าควายตัวนี้น่าซื้อมากเลยพี่น้อง โอ้ย ขาแม่ครับผม ป๊าด ช่วงเบิ่งไกลๆ พ่อเลี้ยงภูเม็งนึกว่านกกระจอกเทศพี่น้อง มันโตใหญ่แฮงหลายแม่เนาะ สูงเจินเทินเลย
สูงจ้ะ
เนาะ ป๊าด ควายปีกว่าจังได๋มาใหญ่แฮงแท้น้องบี เสื้อสายเขาดีเนาะครับเนาะ
ดีจ้ะ
ครับผม เสื้อสายดีนี่แหละพี่น้อง เขาว่าเสื้อบักต้องบ่ฮ้อนล้นไก่กก แนวผมดกบ่ฮ้อนเป็นหัวล้าน มันแม่นอีหลีเด้อพี่น้องเด้อ เสื้อสายชัดเจนขนาดพี่น้อง ควายตัวนี้ เอกสารก็ชัดเจนนะครับผม เรื่องราคาก็ชัดเจนนะครับผม เบอร์โทรศัพท์ก็ชัดเจน โอ้ย คักขนาดเลยครับผม เอาเบิ่งด้านท้ายเบิ่งกันนะ โอ้ย เป็นจังใดพี่น้องครับผม แต่ว่าลาวจะขาดน้ำเลี้ยงเนาะน้องบีเนาะ
จ้า
ครับผม เพราะว่าหนึ่งคือเว้าง่ายๆ พี่น้อง ควายซ้ำนี่มันกำลังปรับโครงสร้าง
ค่ะ
ฮอดอายุได้ 3 ปี 4 ปี 5 ปีนี่ ความสูงนี่ โอ้ย บ่ธรรมดาเด้นี่
จ้ะ
ให้ถามแน่ว่าลาวเกิดจากแม่สูงหลายปานใดน้องบี ฮู้จักบ่นี่
แม่สูง 148 จ้ะ
แม่สูง 148
ค่ะ
แม่พี่น้อง พ่อเลี้ยงภูเม็งท่วมหัวเยียนมือพ่อเลี้ยงภูเม็งบุญตัวนี้ ก็ผู้แม่สูง 48 ลูกนี่ต้องใหญ่กว่าแม่ สูงกว่าแม่
อนาคตมี 150 แน่นอน
โอ้ย ครับผม ก็ฝากพี่น้องไว้เลย อัตลักษณ์ก็ถือว่าชัดเจน ชัดเจนพี่น้อง สีดอกเหล้าหายากควายแบบนี้เนาะ ครับผม นี่แหละเขาเจ้าว่าควายดีมีอยู่มาก ควายหายากนี่ครับ อยู่กับน้องบีเด้อตอนนี้ ราคาเป็นตาฟัง 57,000
ค่ะ
โอ้ย พี่น้องครับผม ก็ฝากพี่น้องผู้ใดสนใจนะครับผม ให้มาโทรมาต่อรองมาคุยกันเอา อันนี้เขาเจ้าว่าซื้อเอาอนาคตพี่น้องครับผม เพราะว่าหนึ่งคือเป็นควายสาว
ค่ะ
ครับผม ได้สดนะครับผม ได้สดแล้วก็คือเชื้อสาย ขนาดอายุได้ปีกับอีก 10 เดือนนี่ความสูงยังสูง
ค่ะ
141 พี่น้องครับผม แล้วเราเกิดจากแม่ที่สูง 148 นี่บ่ธรรมดาครับผม ใส่ได้หมดเลย ลำคิงแข้งขาหน้าเขาเล็บครับผม เอามาเบิ่งด้านหน้าคักๆ เบิ่งกันหน้า ควายงามๆ จังซี่ อยากให้พี่น้องมาเห็นด้านหน้า โอ้ย นี่ล่ะพี่น้องครับผม เขาเจ้าว่ามาเห็นหน้าแล้วบ่ขินจักว่าฉี่ใส่สาดหมอนแก้งก็สร้างต่ำต้นนี้พี่น้องครับผม คักแท้เด้นี่เนาะ หัวโหนกดีพุ้นน่ะ นั่นกระบี่จับตา คอกะใหญ่ เอิกบักพร้าวกะคัก เอ้ย ครับผม บ่มีหม่องฟิวเลยควายตัวนี้ครับผม ราคานี่ล่ะพี่น้องเป็นตาฟัง คันเป็นอยู่ในฟาร์มเขาเจ้านี่ แต่ของเขาเจ้าบ่ได้เด้น้องบีเนี่ย
ค่ะ
บ่ต่ำแต่เจ็ดขึ้นพุ้นเด้นี่เนาะ ครับผม อันนี้ก็ฝากพี่น้องไว้นะครับผม ก็ถือว่าขอบคุณน้องบีที่ลาวเอาควายงามๆ แล้วมาเปิดราคาถูกๆ ให้พี่น้องเกษตรกรผู้ใดได้เงินดิจิมอนใหม่ๆ เด้อพี่น้องเด้อ ครับผม ได้เงินดิจิมอนใหม่ๆ นี่ร่วมกันในครอบครัวนี่มาเอาควายตัวนี้ไปพัฒนาต่อแน่น่ะ ผู้ใดได้ไปโทรมาเว้าสู่พ่อเลี้ยงภูเม็งฟังนำเด้อพี่น้องเด้อ ครับผม ควายงามก็อยากเห็นพี่น้องได้แล้วก็ดีใจนำล่ะครับผม ควายงามๆ ก็เลย เอาก็ฝากพี่น้องไว้ในราคาเด้อพี่น้องเด้อ 57,000
ค่ะ
กับความสูงพี่น้องสูง 141 เป็นควายสาวนะครับผม ปีกับอีก 10 เดือน เป็นลูกของเจ้าทองเอกนะครับผม เอกสารมี เอายืนยันชัดเจนทุกรายการพี่น้องครับผม เอาฝากไว้ เดี๋ยวไปเบิ่งชุดต่อไปเลยครับผม ครับผม มาเบิ่งอีกรายการหนึ่งพี่น้องครับผม อันนี้ให้เห็นด้านข้างก่อนเด้อพี่น้องเด้อ คันเห็นด้านหน้ารับรองว่าหนีบอก เพราะว่าจุดเด่นๆ ของเราควายตัวนี้เขาเรียกว่าเขาคันชิง เขาเรียกว่าเขาที่เป็นมงคล รองลงมาจากเขาเป็นเขางามนะครับ เขาคันชิงนี่รองลงมาจากเขาตกคันซ้อนเด้อพี่น้องเด้อ ควายตัวนี้ถือว่าเป็นเขามงคล เขางามอีกอันดับ 2 นะครับผม บาดที่นี่ความสูงน้องบีสูงหลายปานใดนี่
สูง 135 ค่ะ
ควายตัวนี้สูง 135 ที่รับประกันไว้เนาะ
ค่ะ
ครับผม เราเป็นเชื้อสายผู้ใด
แม่เพิ่นก็เป็นสายสิงโตนี่แหละจ้ะ
โอ้ ครับผม บัดที่นี่
ค่ะ
อันนี้คือจังไดครับ เราเป็นลูกของบิ๊กบอสนี่ติ
อันผสมอยู่ในท้องผ่านรอบ อันเป็นเจ้าบิ๊กบอสจ้ะ
โอ้ ผสมไว้แล้วพี่น้องครับผม กับเจ้าบิ๊กบอสผ่านรอบเด้อพี่น้องเด้อ ควายตัวนี้
ค่ะ
เราได้จักปีแล้วบัดนี้ควายตัวนี้
2 ปีนี่แหละค่ะพี่
โอ้ ประมาณ 2 ปีกว่าๆเป็นท้องแรกติ
ค่ะ
เว้าอยู่ง่ายๆ นี่
แม่นค่ะ แต่ว่าให้ลูกค้าเอาไปลุ้นท้องเอาเด้อจ้า
โอ้ เป็นควายสาวท้องแรกพี่น้องครับผม เป็นควายสาวท้องแรกเด้อพี่น้องเด้อ ราคาว่าไว้หลายปานใดนี่
เปิดไว้ 29,000 บาทจ้า
เอาราคามาว่าเป็นตาซังแฮงแต่บาดนี้พี่น้อง พ่อเลี้ยงภูเม็งว่าควายตัวนี้เด้มันงามแหมพี่น้องครับผม ราคาเราคือจังเฮ็ดใส่กันแท้บาดนี้
จ้า
29,000 ว่าติ
ค่ะ แบ่งปันเกษตรกร
แม่มันนี่พี่น้อง มันสิเหลือบ่ล่ะบาดนี้ครับผม เอาเป็นว่าจังซี่พี่น้องครับผม ควายตัวนี้เด้อพี่น้องเด้อ ตอนนี้ผสมกับเจ้าบิ๊กบอสไว้พี่น้องครับผม ผ่านรอบให้ไปลุ้นเอาเนาะ ว่าสิให้พี่น้องไปผ่าน ให้ไปลุ้นเอาเลยล่ะ ว่าง่ายๆครับผม เป็นควายสาวนะครับผม เบิ่งท้ายดูบัดนี้ ให้เบิ่งท้ายด้านท้ายก่อนนะครับผม ท้ายลาวก็งาม แต่ว่าลาวขาดน้ำเลี้ยงเนาะน้องบีเนาะ
จ้า
ครับผม โอ้ย หางแหม ครับผม ให้เบิ่งลำคิงก่อนเด้อพี่น้องเด้อ ขวัญคูบหน้าลาวเด่นขนาดเด้อพี่น้อง ควายตัวนี้บ่ธรรมดาเด้อพี่น้องครับผม ถึงว่าสิผ่านรอบแล้วให้พี่น้องไปลุ้นเอา ราคานี่ล่ะพี่น้อง น่าตกใจมากเลยล่ะ ราคานี่ห้วยพี่น้องครับผม พออยากจะกำถ่านไฟแดงๆ ฮ้องจักสามเทื่อพุ้นละเนาะ 20,000 เท่าใดก่อ
29,000 จ้า
29,000 แม่นบ่อยาก โอ้ วันนี้เนาะครับผม อุ้ย ขนาดเลยพี่น้องครับผม เอา บัดที่นี่มาเบิ่งด้านหน้าเด้อพี่น้องเด้อ ควายงามๆนี่ครับผม เขาคันชิง เอ้ย เขาคันชิงนี่ล่ะพี่น้องครับผม ตามที่พ่อเลี้ยงภูเม็งบอกเด้อพี่น้องเด้อ อันนี้ถือว่าเขางามอันดับ 2 รองลงมาจากเขาตกคันซ้อนนะครับ หน้าสวยนะครับผม ขวัญสองทางก็มี ผู้ปากเป็นเอิ้นขวัญทูนเขา ขวัญเท้านางจานี่ล่ะพี่น้องครับผม ตาก็งาม ตาเกือบเป็นตาเยี่ยวพุ้นเด้ ควายตัวนี้บ่แม่นธรรมดาเด้พี่น้องครับผม ส่วนมากพี่น้องเห็นนะครับผม จะเห็นเป็นตานกเป็ดน้ำแม่นบ่ครับผม ให้เทียบกับตัวนี้เด้อพี่น้องเด้อ โอ้ นี่แหละครับ เขาเจ้าว่าของดีอยู่แกมบ้า มันแม่นอีหลีตัวพี่น้องครับผม โอ้ย ควายแม่นี่แม่ เห็นจังซี่บ่ธรรมดาแม่พี่น้องครับผม เหง้าหูรัดเหง้าหูกำดี อัตลักษณ์ก็ถือว่าชัดเจนพุ้นน่ะ โอ้ย เบิ่งเอิกบักพร้าว เบิ่งแข้งเบิ่งขาลาว ราคานี่ล่ะพี่น้อง สมสัดสมส่วนมากเลยครับผม ราคานี่หาไสบ่ได้ พ่อเลี้ยงภูเม็งกล้าการันตีกับความงามกับราคาพี่น้องครับผม หนีบ่แพ้กันระหว่างคนกับควายพี่น้องครับผม ความงามนี่ โอ้ย คักขนาดเลย เอากะฝากพี่น้องมาเลือกเอาโลดพี่น้องครับผม ควายตัวนี้เปิดไว้ในราคา 29,000 บาท
ค่ะ
เนาะครับผม กะฝากพี่น้องไว้เลยครับผม เป็นควายสาวท้องแรกกับความสูง สูง 136 รับประกันไว้ 135 ราคาพี่น้องครับผม รับรองว่าพี่น้องมาเห็นตัวแท้หนีบ่ออกแน่นอน หนีบ่ออกพี่น้องครับผม เพราะว่าราคาน้องบีลาวเปิดไว้ให้พี่น้องโทรมาต่อรองเด้อพี่น้องเด้อครับผม คักขนาดเลย ราคา 29,000 ว่าติครับ
ค่ะ
โอ้ ก็ฝากพี่น้องไว้ครับผม เอา ควายงามๆแบบนี้มีตัวหนึ่งเด้อพี่น้องเด้อ อยู่กับน้องบีลาวนี่แหละ ให้โทรมาต่อรองเอาโลดพี่น้องครับผม เอา โอเค ฝากไว้ เดี๋ยวไปเบิ่งชุดต่อไปครับผม ครับผม มาเบิ่งอีกรายการหนึ่งพี่น้องครับผม อันนี้เป็นรายการสุดท้ายเด้อพี่น้องเด้อ บักชนิดที่ราคาบีบหัวใจขนาดพี่น้องตัวนี้ บักชนิดที่ผู้ใดได้ฟังนี่หายใจบ่ทั่วท้อง รับรองว่าแมงหิ่งห้อยออกหูแน่นอนครับผม ลาวเป็นลูกผู้ใดก่อนน้องบีตัวเนี้ย
เป็นลูกหยกมงคลจ้า
เป็นลูกหยกมงคล ลาวชื่อว่าหยังก่อนนี่
ชื่อหยกจ้า
โอ้ ลาวชื่อหยกเพชรติ ชื่อหยกพี่น้อง ลูกหยกมงคล จ้า โอ้ย คันพ่อเลี้ยงภูเม็งตั้งให้ก็สิว่าหยกเพชรพุ้นล่ะเนี่ยเนาะ ครับ ความงามลาวได้ บัดที่นี่อันลาวสูงหลายปานใดครับนี่
สูง 121 จ้า
สูง 121 ค่ะ ครับผม เป็นควายเถิก
ค่ะ
ผู้ปากเป็นเอิ้นควายผู้นี่ล่ะติ
ค่ะ
ครับผม บัดที่นี่ราคาน้องบีเปิดไว้หลายปานใดก่อนเนี่ย
19,000 บาท
นั่น เห็นบ่พี่น้องครับผม ราคาลาวเปิดไว้ 19,000 โอ้ย พี่น้องครับผม ผู้ใดใช้เงินดิจิตอล ดิจิมอนบ่ทันได้หมดก็มาเอาไปพัฒนาต่อแน่เด้อพี่น้องเด้อเนี่ยครับผม เสื้อสายเขาดีพี่น้องครับผม เป็นควายผู้เด้อพี่น้องเด้อ สีดอกเหล้าขาวออกงามหำเสมอควายตัวนี้ได้นะครับผม ท้ายสวยท้ายงามแข้งขาลำคิงพี่น้องเบิ่งกกขาลาวเบิ่งข้อขาพับใหญ่ขนาดควายน้อย 7 เดือนนี่แหม โอ้ย พี่น้องครับผม สะออนเนาะ ลาวว่าเพิ่งสนตะไคร้มื้อเช้านี่ล่ะพี่น้อง มันเลยบ่เป็นเสือก ต้องขอโทษขออภัย คันเบิ่งบ่งามก็ต้องขอโทษพี่น้องเด้อ แต่ว่าความงามของควายน้อยตัวนี้บ่ธรรมดา ควาย 7 เดือนหางยาวเลยเข่าแล้วพี่น้อง มันหายากเด้ สันหลังลาวก็แตกแล้วเนาะครับเนาะ สันหลัง โอ้ย พี่น้องครับผม แตกแล้วเด้อพี่น้องครับผม เอาให้เบิ่งด้านท้ายก่อน พี่น้องจะมาเบิ่งด้านหน้าเด้อพี่น้องเด้อ เบิ่งลำคิงลาวแล้ว ท้ายเป็นจังได๋พี่น้อง อุ้ย ควายผู้น้อยตัวนี้เก่งเด้อพี่น้องเด้อ เอาเป็นว่าผู้ใดมีเงินมีทองได้เงินดิจิมอนมาพี่น้องครับผม ซื้อไปอัดหัวอาหารเนาะ
ค่ะ
ครับ โอ้ย คักขนาดเด้นี่เนาะ ครับผม ก็ถือว่าฝากพี่น้องไว้ ควายผู้น้อยตัวนี้เก่งขนาด ราคาถือว่าสมสัดสมส่วนพี่น้องครับผม ราคาใส่ พ่อเลี้ยงภูเม็งขอใส่คำว่าถืกเด้อพี่น้องเด้อ ขออนุญาตใส่คำว่าถืก ถืกขนาดเด้อพี่น้อง 19,000 ว่าติครับ
ค่ะ
โอ้ย พี่น้องครับผม นี่ล่ะเขาเจ้าว่าเป็นตาซื้อเป็นตาขาย ถ้าควายแบบนี้ก็ถือว่าสมน้ำสมเนื้อ ความสูงก็ได้ แข้งขา ลำคิงเราเบิ่งพุ้นน่ะพี่น้องครับผม โอ้ เล็บก็งามเด้น้องบีเนาะ
จ้า เล็บ ครับผม งามจ้ะ
เอา บัดทีนี้มาเบิ่งด้านหน้า แล้วเบิ่งกันหน้าบาดนี่ครับผม โอ้ย พี่น้องครับผม เบิ่งหน้าแล้วว่าแม่นนกเค้าแมวครับผม โอ้ย อัตลักษณ์เราแม่พี่น้องครับผม เอา พ่อเลี้ยงภูเม็งสิซอยเราจักหน่อย เพราะว่าเราเพิ่งสนตะพายมาเด้อพี่น้องเด้อครับผม เราบ่ทันได้เป็นเสือกนะครับผม ตาเราคือจังนกเค้าแมวบ่พี่น้อง งามงาม เป็นตาฮักน้อยตอออยู่ เป็นตาซื้อขึ้นรถคือหยังนี่พี่น้องครับผม เอาเป็นว่าผู้ใดมาซื้อเอามอไซค์มาใส่ ซ้อนท้ายมอไซค์ไปนำแน่เด้อพี่น้องเด้อครับผม เป็นตาซื้อเป็นตาขาย เบิ่งเอิกบักพร้าวดูพุ่นน่ะ
ค่ะ
โอ้ย พี่น้องครับผม ห้างเผิงหลวงคักๆ ตัวเนี่ย บ่ธรรมดาเด้ ควายน้อยตัวนี้ครับผม ถือว่าสมน้ำสมเนื้อสมราคาพี่น้องครับผม ราคาน้องบีเราเปิดไว้คือ 19,000 บาทเด้อพี่น้องเด้อ ก็ฝากพี่น้องไว้นะครับผม ผู้ใดสนใจอยากมาเบิ่งตัวจริงก็จั่งเข้ามา ควายน้อยตัวเมื่อกี้เด้อพี่น้องเด้อ เป็นลูกของหยกมงคล เราชื่อบักหยกเพชรนะครับผม คำว่าเพชรพ่อเลี้ยงภูเม็งต่อให้อีกหน่อยหนึ่ง เราชื่อบักหยกซื่อๆ ว่าซั่นว่าครับผม ก็เลยว่าอยากให้เป็นชื่อหยกเพชร อนาคตพี่น้องซื้อไปพี่น้องครับผม ควายตัวนี้พอใหญ่ขึ้นมาพี่น้องไปเฮ็ดใบจังซี่ครับผม รีดน้ำเชื้อทับได้สบาย ผู้สิได้เงินนี่ล่ะ เขาเจ้าว่าคนสิรวยขายขี้ก็รวย ผู้ที่ซวยซื้อหวยก็ถืกโกง ก็ฝากไปโลดพี่น้อง ราคา 19,000 บาทนี่เนาะครับผม เอา มื้อนี้น้องบีมีหยังสิฝากกับพี่น้องเฮากับ FC เฮาครับผม
ค่ะ น้องบีฝากขอบคุณชุดที่แล้วค่ะ
ครับ
ตัวผู้ไปขอนแก่นจ้าน้องบีขอบคุณพ่อกับแม่จ้า
ครับ ครับ
แม่สาวไปเพชรบุรีค่ะ
ครับ
แล้วก็แม่ลูกไปกำแพงเพชรจ้า
ครับผม
ค่ะ น้องบีฝากขอบคุณผู้เพิ่นที่โทรมาสอบถาม แล้วก็
ครับ
มาต่อรองจ้า คอกน้องบีนี่รับประกันตำหนิ
ครับ
ให้ทุกอย่างจ้า
ครับ
รับประกันส่วนสูง รับประกันตำหนิจ้าแล้วก็ส่งฟรี
ครับ
200 โลค่ะ
ครับผม โอ้ ใจใหญ่ครับผม หมดแล้วเนาะครับเนาะ
เบิดแล้วจ้ะ
ครับผม เอาเป็นว่าจังซี่เด้อพี่น้องเด้อ น้องบีเราฝากขอบคุณ FC ทุกคนนะครับผม ถือว่าญาติมิตรสนิทกัน อบต. กำนัน กรรมการ ออกชาวบ้านแม่นเบิด ขอบคุณไปทุกคนที่โทรมาสอบถาม ที่มาเบิ่งงัวเบิ่งควายนำเรานี่แหละครับผม ควายงาม รับ แล้วก็ที่นี่เรารับประกันการซื้อขายทุกรายการนะครับผม คันมีปัญหาหยังเรารับประกันเบิด แล้วก็ส่งฟรี 200 กิโลเด้อพี่น้องเด้อครับผม ก็ฝากพี่น้องเฮา สำหรับมื้อนี้ทีมงานของพ่อเลี้ยงภูเม็งก็ขอขอบคุณน้องบีนะครับ ที่ให้โอกาสทีมงานของพ่อเลี้ยงภูเม็งมาเว้าแวะๆ ให้พี่น้องเฮาได้ฟังได้ยินอยู่นี่แหละครับผม เอา สำหรับมื้อนี้ขอบคุณน้องบีครับผม
ค่ะ
ครับผม ก็ฝากพี่น้องเกษตรกรผู้เบิ่งช่องพ่อเลี้ยงภูเม็งอยู่คือเก่าเหมือนเดิมเช่นเคยเด้อพี่น้องเด้อครับผม ก็ฝากพี่น้องเฮาผู้ใดเบิ่งช่องพ่อเลี้ยงภูเม็งอยู่อยากได้ควายงามก็ให้โทรมาหาน้องบีเรา เพราะว่าเรารับประกันการซื้อขายทุกรายการ แล้วก็พี่น้องผู้ใดเบิ่งช่องพ่อเลี้ยงภูเม็งอยู่ครับผม ก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ ที่สำคัญคือฝากกดติดตามคือเก่าล่ะพี่น้องครับผม เพิ่นว่าเงินคำแก้วคือเขางัวป่า ถามดีก็ได้ถามฮ้ายก็ไล่ส้นพี่น้องครับผม โทรมา มาคุยกัน แล้วก็ฝากพี่น้องเฮานะครับผม ผู้ใดคิดสิเลี้ยงควายดอนก็ให้เป็นควายเขาคำ เลี้ยงควายดำให้เป็นควายเขาแก้ว เลี้ยงใหญ่แล้วเอามาขายให้น้องบีเด้อพี่น้องเด้อ สำหรับมื้อนี้ขอบคุณครับผม